คือคลิปนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะว่าอยู่ดีๆผมก็คิดว่าจริงๆแล้ว Roblox อ่ะของฟรีในร้านค้าที่เวลาเราค้นหาคำว่าฟรีมันสามารถเอามาแต่งตัวได้หลายแบบหลาย character มากๆเลย ผมก็เลย ลองไปค้นหาของฟรีดูพอดูๆแล้วเอ้ยมันแต่งตัวได้เยอะจริงๆนะของฟรีที่ทุกคนมองข้ามอ่ะ แล้ววันนี้เราจะมาลองแต่งตัวกันนะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูก็กดไลค์กดติดตามไปด้วยนะจ๊ะ นี่นะครับก็เข้าไปในร้านค้าค้นหาคำว่าฟรีอย่างนี้เลยเนี่ยพอค้นหามันก็เจอของฟรีเยอะแยะมากมายอย่างนี้เลยนะครับของฟรีที่อาจจะดูธรรมดาธรรมดานะก็รับมาเลยนี่แหละเดี๋ยวผมจะเอาของฟรีพวกนี้นะมาแต่งตัวให้ทุกคนดูกันว่า
Wow. Okay.
มันจะสามารถแต่งตัวเป็นอะไรได้บ้างนะแล้ววันนี้ผมจะแต่งตัวจำนวน 5 ตัวแล้วกันนะครับผมเอามาให้ทุกคนดูเพื่อเป็นแนวทางในการแต่งตัวสำหรับสายฟรีแล้วกันเนาะโอเคนะก็รับพวกนี้นะมีทั้งใบหน้านะมีทั้งกระเป๋า
Okay.
อะไรแปลกๆไปหมดเลยมีรองเท้า มีเสื้อกันหนาว มีทรงผมผู้หญิง ทรงผมผู้ชายมากมายนะครับ ก็รับไอ้พวกนี้นี่แหละ เดี๋ยวเราจะรับไปเพื่อแต่งตัวนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขอตัวรับขออนุญาตรับก่อนแล้วกันนะ ขออนุญาตเลือกก่อน มีเยอะแยะมากมายเลยทุกคน ขออนุญาตเลือกก่อนนะ หลังจากที่ผมใช้เวลาไปไม่นานในการเลือกของมาแต่งตัว แล้วก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ผมก็ได้ตัวละครมาทั้งหมด5ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
Okay.
โอเค เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูทีละตัวนะ เดี๋ยวเริ่มจากตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นตัวยังไง รอดูกันได้เลยนะครับ ไป เราไปดูกันเลย ตัวละครตัวแรกที่ผมแต่งตัวมาได้นะครับ ก็จะเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีเขียวหมวกเขียวและมีสร้อยคอสีเขียวรวมถึงแว่นตาสุดเฟี้ยวด้วยนะครับ ก็เป็นเสื้อกีฬาเนาะใช่ไหมเหมือนจะเป็นเสื้อกีฬานะครับ นี่ข้างหลังก็จะมีกระเป๋าด้วยนะ เป็นกระเป๋าที่เป็นเหมือนขนมปังอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนอันนี้กระเป๋าตัวเนี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เป็นเอฟเฟกต์ควันนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในแบบอาจจะเห็นชัดกว่านี้ แต่ว่าอันนี้มันพื้นหลังสีขาว มันก็เลยมองไม่ค่อยชัดนะ แต่ว่าถ้าในแบบจะเห็นชัดมากเลย มันจะเป็นเอฟเฟกต์ควันสีขาวเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ถือว่าดีมากสำหรับของฟรี ดูสิครับ นี่แค่ตัวแรกนะเนี่ย ถือว่าดีขนาดนี้แล้วนะ โคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรอันตรายเลยทุกคนครับ ดูตัวต่อไปกันดีกว่าเนาะ ตัวต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นผู้หญิงเนาะ เสื้อผ้าต่างๆที่เราเห็นนี้ก็เป็นของฟรีทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงผม แว่นตา หมวก เสื้อผ้ากางเกงนะครับผม นี่ก็เป็นของฟรีหมดเลย ใบหน้านี่ก็ขยับด้วยนะครับ เป็นอัปเดตนะ ถือว่าโอเคฮะ อันนี้เราชอบมากเลยอะ ชอบทรงผมมากเลยครับ เป็นผู้หญิงผมสั้นนะ เฮ้ย ถือว่าน่ารักมากๆเลยสำหรับสายฟรีแต่งตามได้ง่ายๆเลย หรือว่าจะตัดแต่งใส่เปลี่ยนเสื้ออย่างอื่นออกมาใส่ก็ถือว่าได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับ วันนี้เป็นตัวผู้ชาย เป็นตัวที่3นะ ก็เป็นเสื้อกันหนาว เสื้อแดง อันนี้เป็นในธีมแดงดำนะครับผม แล้วก็ผมตั้งด้วย ใส่แว่นด้วยนะ อันนี้ถือว่าเท่มากเลยอ่ะ อันนี้ออกแนวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วสุดๆ ออกแนวแบบว่าตัวจี๊ดตัวจ้าเลย แต่ว่าใส่แว่นซะงั้นน่ะ <laughs> เอามาใส่มันดูมีอะไรอ่ะเนาะ ก็นี่ก็ว่านี่เลยถือว่าดูดีเลยนะ เฮ้ย หัวก็ตั้งซะด้วยสิ ดีก็ว่าวุ่นเลย <laughs> เท่นะ อันนี้ก็ชอบเลยเนี่ย เอ้ย ถือว่าดูดีเลยครับ ดูเป็น NPC ดิ <laughs> เฮ้ย แต่ก็โอเคนะ สำหรับ2ฟรี ของฟรีได้ขนาดนี้ก็แจ๋วแล้ว ตายเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อมานะครับวันนี้ออกแนวแรปเปอร์โจโจ้เลยนะครับผมใส่แว่นใส่หมวกและผมก็มัดหางม้าด้วย แล้วก็มีสร้อยคอที่เป็นสร้อยคอปลอมนะครับก็มีเชิ้ตนะอันนี้ทีเชิ้ตนี่รับฟรีแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ไปหารับมาดูได้อุ้ยถือว่าเท่เลยอันนี้เราชอบมากเลยนะออกแนวแรปเปอร์โจโจ้เลยนะครับโอ้โหเห็นแล้วอยากร้องเพลงเลย <laughs> มาเดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายกันดีกว่าตัวสุดท้ายนี้ค่อนข้างที่จะดูเป็นเด็กเรียนนะครับนี่ ฮึบนี่เห็นไหมมี5ตัวนี่ตัวสุดท้ายครับผมอุ้ยกดผิด อ่ะอันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นหัวทองใส่แว่นแล้วก็ใส่เสื้อลายสก๊อตนะครับกางเกงก็กางเกงยีนเนาะก็ว่านี้เลยนะครับอุ้ยดูดีไหมเนี่ยของฟรีมันแต่งได้จริงๆทุกคนแล้วมันยังคงแต่งได้มากกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาใหม่อีกครั้งหนึ่งกับอีก5ตัวอีกเซตหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้เลยขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาอยู่ตอนนี้นะครับโอ้โหดูดีไหมใครชอบนี่กดไลค์กดแชร์กด
Okay.
subscribe โลดเลยนะเพื่อรอคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งด้วยเด้อจะได้แจ้งเตือนกันเนาะ โอเคครับบ๊ายบายทุกคนขอบคุณแม่ที่รับชมกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอปิดไปด้วยหนุ่มแว่นคนนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่กับเซตหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม ล็อกเอาท์จ้า